สวัสดีครับพี่น้องครับ ฟัง sound check แบบใหม่ครับผม ฟังนอกหัวสังกะสีตอนนี้หกโมง หกโมงห้าสิบนาทีพี่น้อง ว้าย ที่มาส่ง ส่งไอ้งาน บ่ได้มาส่งงานบอสน้อยมาฟังเสียงไอ้บอสน้อย check sound ซื้อครับ ว้ายคือยางมาพ่อเหตุการณ์แบบนี้เนาะนี่เนาะ บัตรหน้างานบัตรร้อยยี่สิบบาทพี่น้องครับ ทางไหนเบิ่งคนมานี่ผมก็เห็นคนหลายเพิ่นคือยังบ่ให้ เพิ่นคือยังบ่ทันได้ปิดสังกะสีให้คนออก เพิ่นคือเป้าขายบัตรนั่นน่ะ ครับมาอีพาพี่น้องขึ้นไปฟัง sound check แบบมิติใหม่ซะเนี่ย มามา คนข้างในยังไม่ทันได้ออกเลย โอ้ร้านค้าร้านขายอยู่ตรงไหนก็หลายครับ มันขึ้นไปกลางเทิงบ้างแด ข้างหน้าพ้นมันบ่ ปาดเสาแต่ละต้น
ขอบคุณครับอ่ะยาว วันนี้เห็นบอกว่า จะขอสักหนึ่งแรง ติ๊กติ๊กเอาไม้ไม่ ไม้ไม่ด้วยเออ คนระวังระวังอ่า อาจารย์เดี๋ยว ให้อาจารย์ยาวใน
ยาวยาวยาว เอาเหรอ
คนละยาว ยาวยาว
อ่าเรียกเขามาได้พี่น้องเนาะจับจองหางของนางกันเด้อ
บอน้อยเช็คอยู่วะนะ
ผู้ใด
เช็คไปแล้วครับ
ผู้ใดลองเพลงนี่
ไปมาดีมาครับลงไปแล้ว
ชีวิตรุ่งโรจน์สันโดษโลดเป็นกันของของเอ็นมาเป็นอาจินเป็นเด็กท้องนาเกิดมาคนนี้ต่อสู้หากินพื้นดินกันดารทำไรทำนาฝนมาฝนขาดธรรมชาติเพราะคนอีสานจากบ้านลาตุงเขาลงทุ่งนานาที่อาศัยว่างทำมาทำนาจากไปเป็นลานเจ้าไหนกันเรือลาบอกเอาเรือเรือไม่ต้องมา
อ่าเราอยู่สั้นนี่สูงท่อนั่งนั่งร้านสั้นเจ็ดของเวทีครับ ผมยืนอยู่มองเนี่ย ของอยู่ ฐานพระนะครับ โอ้ เย็นครับ โอ้ร้อนแล้วครับพี่น้อง เพราะว่าผมห่วงอ่ะฝนที่มาจากทางเพชรบูรณ์นะนะนะครับ แต่ถ้ามาฮอดเฮาผมคิดว่าน่าจะเบาบางหรือว่าสั้นอาจจะ เบิดแล้ว ครับ โอ้มุมนี้งามครับ นี่ตกมือเว้นนี่ก็เริ่มซาไปแล้วครับอาทิตย์อาทิตย์เริ่มหยุดแล้วหยุดแล้ว เป็นห่วงที่มาจากเพชรบูรณ์นั่นแหละ ครับ ข้างหลังวันนี้ก็เป็นเพชรบูรณ์ครับ ไปแจ้งๆนะครับ เพราะว่าเขาห่างจากเพชรบูรณ์สิบกิโลนะครับ นี่ครับอยู่ใต้ฐาน อ่าพามาพาพี่น้องฟังบอลหน่อยเช็คสาวอยู่เทิงพี่ อันนี้กวนคือเก่าแหละครับไอ้ บ้านบอลกับไอ้นี่ของเด็กน้อยนะครับ เด้งดึงเนี่ย แต่คลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ